คุณไม่เคยเห็นคนรวยบ้าๆแบบนี้ หลังบังคับชายหนุ่มสองคนลงจากรถ นายพลตะโกนบอกแล้ว ทั้งสองรีบวิ่งหนีไปด้วยความสิ้นหวัง แต่หลังจากนั้นลูกศรก็พุ่งเข้าใส่หน้าอก ไม่ผิด นี่คือเกมโปรดของคนรวย ออกล่ามนุษย์เดียวกันทุกวัน พวกเขาโหดร้ายเล่นกับคนธรรมดา คราวนี้พวกเขาจะหนุ่มกล้ามใหญ่ นักล่ามุ่งมั่นที่ได้ความรู้สึกพอใจมาก แต่ผู้ชายคนนี้ไม่ง่ายที่จะเล่นกับเขา เขาบอกว่าใครกดไลค์วิดีโอนี้จะได้โชคดีภายใน1 เดือนนะ เธอชื่อเวส เป็นนักมวยอันดับต้นๆ อยู่ยงคงกระพันในเวทีมวย ไม่เคยมีใครสามารถทนต่อการเตะลูกสวิงของเขาในอากาศ แต่การจากไปอย่างกระทันหันของเพื่อนรักที่แสนดีของเขาทำให้เขาซึมเศร้า เพราะหลบซ่อนความทรงจำที่เลวร้าย เขาคนเดียวไปถึงกรุงเทพประเทศไทย หาเวลาเป็นเพื่อนกับเหล้า เมื่อเขารู้สึกไม่สบายใจเขาจะไปที่แมตช์ชกมวยใต้ดินเพื่อระบายความเศร้า ใช้ความเจ็บปวดทางกายเพื่อแก้ความเจ็บปวดทางใจ แต่ช่วงครึ่งปีในการต่อสู้ คนเหล่านี้ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาเลย จนวันหนึ่งได้รับเชิญไปงานเลี้ยงของเศรษฐี คู่ต่อสู้คือคนที่เล่นในสนามมวยมานาน แมตช์นี้ทำให้คนรวยข้างเวทีตื่นเต้นสุดๆ คนสองคนต่อสู้กันไปมา ดูเดือดมาก ยังไงก็ตาม เวสก็มีประสบการณ์มาเยอะ เขาตีอย่างรวดเร็วทำให้คนนั้นลุกขึ้นไม่ได้ แต่ใครจะรู้ว่าจู่ๆชายคนนั้นก็เล่นแย่ เขากัดคอเวสอย่างแรง นี่ทำให้เวสเสียความรู้สึกมาก มึงเล่นแย่มาก แล้วอย่าโทษว่ากูใจร้าย เวสชกหมัดอย่างหนักทำให้เขากลิ้งลงบนพื้น ผลงานยอดเยี่ยมของเวส ดึงดูดความสนใจของเศรษฐีชื่ออไมฮานากาดลดริช หลังจากนั้นอไมฮานากาดลดริชก็ไปหาเวส หวังว่าเขาจะสามารถเข้าร่วมการแข่งขันชกมวยที่อไมฮานากาดลดริชจัด ไม่ใช่แค่นักมวยที่ยอดเยี่ยมเท่านั้นที่เข้าร่วม รางวัลสุดท้ายสูงถึง1 ล้านเหรียญ ทีแรกเวสก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่ แต่พอกลับถึงบ้านจู่ๆก็นึกถึงครอบครัวของเพื่อน เลยตัดสินใจเข้าร่วมการแข่งขันเพื่อชดเชย หลังจากนั้นไม่นาน เขามาอยู่ต่อหน้าอไมฮานากาดลดริช ทั้งสองเริ่มอเดินทางทันที บินไปที่เมียนมาเพื่อแข่งขัน เวสยังไม่รู้ว่าอันตรายที่รอเขาอยู่ เป็นพื้นที่ที่คนนอกไม่สนใจ อไมฮานากาดลดริชติดสินบนให้กองทัพท้องถิ่นด้วยเงินจำนวนมาก ภายใต้กำบังของกองทัพ พวกเขาตั้งค่ายอยู่ใกล้ๆ จากนั้นเขาแนะนำเวสให้รู้จักกับผู้เล่นจากทั่วทุกมุมโลก นักสู้วัวกระทิงที่แกร่งที่สุดในสเปน เอสปาโต ยังมีพ่อและลูกซิมลิงจากเท็กซัสด้วย โซเฟีย ลูกสาวของมหาเศรษฐีน้ำมัน แลนดอน ผู้ออกแบบเกม มาดูกะ คนมีประสบการณ์ เวสมองทุกคนอย่างตกตะลึง เวสถามอหมายฮานากาดลดริชว่าเวทีอยู่ที่ไหน ทำไมเขาไม่เห็น อหมายฮานากาดลดริชกางแขนออกกว้าง บอกว่าทั้งหมดนี่คือเวที ป่าปริมณฑล 259 เป็นเวทีต่อสู้ จากนั้นอหมายฮานากาดลดริชก็ขว้างสายรัดให้เวสที่ได้ติดตั้งชิป และบอกว่าตราบใดเธอสามารถหนีพวกคนเหล่านี้ได้อย่างปลอดภัยและวิ่งข้ามพรมแดน แล้วจะชนะ
What is this?
Some sort of a joke? Up for a no-holds-barred contest, and that's exactly what you're going to get.
พูดแล้วทุกคนก็ไปเลือกอาวุธที่ถนัดมือ เพื่อแสดงให้เวสเห็น พวกเขายิงและสังหารคนธรรมดาสองคน ในที่สุดเวสก็รู้สึกถึงความโหดร้ายของเรื่องนี้ เขากำลังจะเดินออกไป แต่ถูกหยุดและผลักกลับ เผชิญหน้ากับกระบอกปืนจำนวนมาก เวสไม่มีทางเลือกอื่น เขาคาดเข็มขัด คว้าขวดน้ำแล้วออกเดินทาง บอกเลยว่าใครที่สามารถพิมพ์ตัวนี้ได้ในใต้คอมเมนต์ได้ ไม่เกิน10คนแน่นอน คุณกล้าที่จะเข้าร่วมเกมไหม ถ้าแพ้จะถูกฆ่าเพื่อชนะและได้เงิน1 ล้านไหม ผู้เข้าแข่งขันวิ่งมือเปล่าไม่มีอาวุธ และนักล่าที่มีอาวุธครบมือในการไล่ตาม พวกเขาล้วนเป็นผู้ประหารที่มีประสบการณ์ ในพริบตาก็หาทางวิ่งของเวสได้ เวสวิ่งไปถึงที่แม่น้ำแค่อยากดื่มน้ำ แล้วลูกธนูก็ระเบิดขวดน้ำ เป็นมาดูกะ เขาต้องการที่จะเพลิดเพลินกับเหยื่อของเขาคนเดียว เวสรีบหลบหลังต้นไม้ หลังจากที่มาดากาหาเป้าหมายไม่เจอ เขาเดินลงน้ำตกเพื่อขึ้นไปต้นน้ำ ทันใดนั้น เวสก็ซ่อนตัวอยู่ใต้น้ำแล้วผลักเขาลงไปในน้ำ แล้วต่อยมาดากาหลายต่อหลายครั้งอย่างรวดเร็ว มาดูการร้องขอชีวิต เดิมทีเวสอยากจะปล่อยตัวไป แต่หลังจากนั้นมาดูกาก็โจมตีเขาด้วยกระบองไฟฟ้า เผชิญหน้าคนขี้ขลาดที่ไม่สำนึกผิดแบบนี้ เวสต่อยอย่างโมโห ต่อยหมัดหนักส่งมาดูกาออกไปขายเกลือทันที ไม่นานนักนักล่าคนอื่นคนอื่นก็ได้ยินเสียงจึงไล่ตาม หลังจากพบเวสอยู่ในน้ำ นักล่ายิงธนูในมือของพวกเขาไปทั้งหมด อันตรายสุดๆ เวสโดนโจมตีเลยรีบวิ่งหนี บางคนยังใช้จรวดยิง ลูกระเบิดได้พัดเวสลงมาที่ไหล่เขา เขาชนช้างจนหยุด จากนั้นคนดูแลช้างก็ปรากฏตัว เพราะหญิงสาวมองดูท่าทางน่าสมเพชของเวสจึงเดาว่าเขากำลังถูกตามล่า กลายเป็นว่าพี่ชายของเธอก็ถูกตามล่า แม่จะอยู่ก็ไม่เห็นคน แล้วตายโดยไม่เห็นร่าง สาวใจดีตัดสินใจพาเขาไปชายแดน แต่เขาไม่รู้ว่าทั้งหมดนี้อยู่ในการควบคุมของกลุ่มนักล่า เมื่อทั้งสองกำลังจะจากกันบนถนน ทันใดนั้นคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็เร่งมาถึง เวสปกป้องผู้หญิงคนนั้นทันทีเผชิญหน้ารถมอเตอร์ไซค์กำลังเร่งความเร็ว กำลังจะชนเขาอยู่ เวสวิ่งเร็ว กระโดดเตะเข้าที่หัว แล้วบอกผู้หญิงคนนั้นให้หนีไป เขาขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อดึงดูดความสนใจของนักล่า ศัตรูกำลังไล่ตามเขาอย่างดุเดือด ยิงจรวดอย่างต่อเนื่อง สุดท้าย เขาบังคับไปถึงบ้านหลังหนึ่ง เขายิงตาข่ายล้อมรถมอเตอร์ไซค์ทั้งคัน แล้วมอเตอร์ไซค์ถูกลากล้ม โดยไม่คาดคิด คนขับคือโซเฟีย ลูกสาวของผู้ประกอบการน้ำมัน เธอไม่พูดอะไรมาก ออกไปสู้กับเวสโดยตรง ถึงแม้นักฆ่าจะเป็นผู้หญิง เวสยังใจดีไม่ลงมือหนัก แต่สาวตีอย่างจริงจัง อยากฆ่าเวส เพื่อยื้อชีวิตของเวส เวสตัดสินใจที่จะไม่ใจหย่อนอีกต่อไป เวสเตะเธอล้มอย่างหนัก หลังจากนั้นเหยียบคันเร่งแล้วออกไปจากที่นี่ ในทางกลับกัน หญิงสาวคนนี้ก็ถูกพ่อและลูกชายชาวเท็กซัสจับตัวไว้เช่นกัน อยากฝึกความกล้าของลูกผู้ชาย แต่เขาไม่สนใจผู้หญิง พอเวสมาถึง พ่อก็ตาย ทั้งสองก็ออกจากที่นั้นอย่างรวดเร็ว เขาพบเห็นกระทิงไม่เกรียมที่สี่แยก จู่ๆพวกเขาก็ตระหนักได้ว่าไม่ได้อย่างระมัดระวังก้าวเข้าไปในเขตที่วางทุ่นระเบิด
ผมมีเว็บดีๆมาแนะนำ UFA Wisdom โปรโมชั่นพิเศษสมัครวันนี้รับฟรี 100%เล่นได้ทุกอย่าง ถอนได้ไม่จำกัด สิ้นเดือนคืนยอดเสียให้อีก 5% แอดไลน์มาเลยที่ @ufawisdom
อหมายฮานากาศลดริชยังอาศัยตามตำแหน่งชิปด้วยตามหาที่ตั้งของพวกเขาได้เขาบอกทุกคนว่าอย่ารีบเหยื่อติดอยู่ในเขตที่วางทุ่นระเบิดวิ่งออกไม่ได้หรอกแต่ตอนนี้เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นลูกชายของซิมลิงก็ถือปืนอัตโนมัติเข้าไปในเขตที่วางทุ่นระเบิดเวสกระโดดขึ้นดึงคันธนูลูกธนูเสียบเข้าไหล่ซ้ายของโตสราเอบิยศแล้วปืนก็ตกลงมากระแทกกับระเบิดที่พื้นเกิดระเบิดขึ้นนำทุ่นระเบิดที่ซ่อนอยู่ที่อื่นเวสและหญิงสาวใช้โอกาสนี้วิ่งออกจากเขตที่วางทุ่นระเบิดพบพี่ชายที่หายไปอยู่ในถ้ำปรากฏว่าเขารอดชีวิตมาได้เพราะความชำนาญในภูมิประเทศดังนั้นทั้งสามจึงได้พักสักคืนชั่วคราวเวสตื่นขึ้นและพบว่าเข็มขัดของเขาหายไปแล้วพี่ชายและน้องสาวที่ขโมยเข็มขัดถูกมัดไว้กับรางรถไฟโดยกลุ่มนักล่าเวสแอบตามหลังแลนดอนและจับคอเขาไว้จากนั้นเขาก็เดินมาอยู่ต่อหน้านักล่าแลกชีวิตแลนดอนเพื่อเอาชีวิตสองพี่น้องสุดท้ายลูกค้าคือพระเจ้าผู้รับผิดชอบอหมายฮานากาศลดริชปล่อยพวกเขาไปเวสค่อยๆเดินมาอยู่ใกล้ที่ศัตรูแล้วเริ่มสู้กับคนหัวล้านทั้งสองทั้งยิงทั้งต่อยอันตรายและกระตุ้นไม่สามารถสรุปได้ว่าใครจะชนะเวสยิงก่อนยิงตกคันธนูข้างหลังแล้วเตะปืนในมือตกของคนหัวล้านแล้วเตะเขาเพื่อทำโล่ให้ตัวเองแล้วเขาก็กระโดดลงน้ำและว่ายออกไปอย่างรวดเร็วสำเร็จที่มารวมตัวกับสองพี่น้องที่ได้เดินออกไปก่อนเขาบอกให้รู้ถึงความทุกข์ทรมานของพวกเขาปรากฏว่าทั้งสองคนต้องการใช้ชิปเพื่อแลกกับชีวิตครอบครัวเวสได้เอาคืนชิปแล้วและไม่ได้ตามหาอีกต่อไปกลุ่มนักล่าดึงมีดออกมาแทงตายสำหรับคนไร้ค่าที่รู้แค่แอบถ่ายแม้แต่ทิ้งหลักฐานไว้ข้างนอกทั้งสามเดินตามทางน้ำไปยังชายแดนอหมายฮานากาศลดริชอาศัยตามตำแหน่งอีกครั้งเวสให้หลักฐานกับพี่น้องสองคนบอกให้ออกไปโดยเร็วที่สุดแล้วพายเรือเพื่อดึงดูดศัตรูแล้วระเบิดถังน้ำมันเพื่อซื้อเวลาแล้ววิ่งเข้าเขตชายแดนทหารติดอาวุธไล่ตามเขาเห็นเวสกำลังจะข้ามแดนศัตรูใช้ปืนยิงรถถังเพื่อระเบิดบ้านข้างหน้าเวสถูกบีบให้เปลี่ยนทิศทางภายใต้การเป็นนักแม่นปืนของอไม้ฮานากาศลดริชและความกดดันจากปืนของทหารโดยรอบเรือแคนูกำลังจะทนไม่ได้เวสต้องทิ้งเรือและขึ้นฝั่งเขาขโมยปืนไรเฟิลอัตโนมัติได้อย่างง่ายดายฆ่าพวกทหารได้อย่างง่ายดายในที่สุดก็ได้ขึ้นสะพานข้ามพรมแดนแต่คาดไม่ถึงว่าศัตรูกำลังรอเขาอยู่แม้จะใช้ชีวิตของทารกเพื่อบังคับเขาต้องยอมมอบชีพให้การต่อสู้ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้กำลังจะเริ่มอหมายฮานากาศลดริชส่งลูกน้องบางคนนำไปก่อนพวกเขาเข้าใกล้ผู้ต่อสู้แม้สู้แบบไม่ยุติธรรมสักพักเวสก็ทนไม่ไหวอหมายฮานากาศลดริชมองดูเขาอย่างสบายอยู่ข้างเขาแต่นักสู้ก็เป็นนักสู้เวสเข้าควบคุมอย่างรวดเร็ว กำจัดผู้ชาย4คนได้ แต่ผู้หญิงคนนี้มีปัญหานิดหน่อย เวสกระชากผมของเธอหมุนรอบหนึ่ง แล้วจังหวัดจันทบุรีด้วยหมัดใหญ่ ในที่สุดบอดี้การ์ดของอไม้ฮานากาศลดริช ผู้ชายคนนี้อาศัยความกล้าบางอย่างไม่เจียมตัวเลย เห็นได้ชัดว่าเขาไม่เข้าใจว่าสิงโตไม่ต้องใช้ความพยายามมากในการจับกระต่าย เวสฮุกซ้ายฮุกขวา ต่อยหมัดที่ผสมและหลากหลาย ตามไปด้วยต่อยสองหมัดใหญ่ เตะลูกสวิงของเขาในอากาศ ตีผู้ชายลงพื้นทันทีอไม้ฮานากาศลดริชกำลังเตรียมสังหารเวสด้วยปืน โชคดีมาก ผู้ชายหัวล้านได้รับให้เขาหนึ่งนัด เวสพุ่งไปข้างหน้าเตะอไม้ฮานากาศลดริชหนึ่งหมัดสองหมัดสามหมัด ตอนนี้เจ้านักหน่วยก็กลับมาแล้ว ในที่สุดอไม้ฮานากาศลดริชก็ได้รับการลงโทษที่เหมาะสม ในที่สุดเวสก็ได้รับการให้อภัยจากเพื่อน เข้าไปออยู่กรุงเทพมากลายเป็นครูสอน